ตื่นตื่นเช้าแล้วค่ะ ตื่นเช้าวันเด็กกับเด็กคนนี้ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องเคตาครับ ผมอายุได้1 เดือนกับอีก2 วันแล้วครับ วันนี้เป็นวันเด็กนะครับ ผมตื่นมาตอน 8:30 นะครับ ตื่นมาก็ตาใสแป๋วแหวว รอกินนมอย่างเดียวเลยค่ะ นอนดิ้นไปดิ้นมานะครับ คุณแม่ก็ห่อตัวให้อย่างแน่นหนาแล้วค่ะ ผมตื่นมารอบแรกตอน 6:30ครับ แล้วก็กินนมแล้วก็นอนไปครับ ตอนนี้ 8:30ผมก็ตื่นใหม่ครับ พร้อมที่จะออกไปเผชิญโลกกว้างแล้วครับ โอ้โห มีเสียงบุดปาดด้วยครับ เอาหันไปไหนล่ะลูก เฮ้ย หันไปไหน เย่ หลังจากที่หนู ตื่นนอนแล้วนะครับ หนูเคตะก็มากินนมแม่นะครับ กินอย่างหิวโหยทั้งที่เพิ่งกินไปตอน 6:30 ตอนนี้ 8:30ก็กินอีกแล้วครับ กินไปจน 7:15ก็หลับ หลับแล้วก็ตื่นมาใหม่ตอน 8:30แล้วก็กินใหม่ครับ กิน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 อย่างหิวโหยเลยครับ หลังจากที่เด็กคนนี้นะครับกินอิ่มแล้ว เขาก็จะนอนแอ้งแม้งหนีสักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะจับเขาเลย กันนะครับ หน้าตาของเด็กอิ่มนม อิ่มจริงๆนะเนี่ย จะหลับต่อแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 8:45 นี่คือท่านอนของเขานะครับ เวลาเขาอิ่มนมเขาก็จะทำท่านี้ เวลาเขานอนหลับเขาก็จะเอามือมาไว้ตรงคางนะครับ ปากยังขมุบขมิบ ยิ้มยิ้ม นี่เป็นตอนสายๆเราก็จะออกมา เดินเล่นกันในบ้านนะคะ เฮ้ย อยู่กับคนตัวยักษ์ น้องเคตาอยู่กับคนตัวยักษ์ เดินไปเดินมาแล้วเดี๋ยวน้องก็หลับ มองกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อยค่ะ จะเอ๋โอ้ยจะหลับแล้ว จะหลับแล้ว น้องง่วงนอน เมื่อกี้น้องก็เล่นอยู่พักหนึ่งแล้วน้องก็นอนนะคะ เดี๋ยว ตอนบ่ายๆเราก็จะอาบน้ำกัน ตอนนี้ให้น้องนอนดีกว่า กำลังแบ้ว นี่แล้วเราก็มาอาบน้ำกันนะครับ อันนี้คือตอนกลางวันแล้ว น้องอาบน้ำ โอ้โห น้องอาบน้ำแล้ว ปิดไว้ ปิดไว้ อันนี้อาบไปด้วยสะอึกไปด้วยนะครับ โอ้โห สะอึกแรงมาก โอ้ เอาขึ้น เอาขึ้นแล้ว เดี๋ยวน้องเอาขึ้นแล้วนะครับ นี่นะคะ หลังจากที่เราอาบน้ำกันเสร็จแล้ว แล้วก็มากล่อมน้องนอนโดยที่ น้องกินนมไปก่อนที่จะอาบน้ำแล้ว กินไปก่อนแล้วเราก็รอสักครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็อาบน้ำให้น้อง อาบเสร็จปุ๊บเราก็มากล่อมน้องนอน กล่อมเสร็จนี่น้องก็จะนอนแบบนี้ บางวันก็นอนบนที่นอน ตรงนี้ หรือบางวันก็จะนอนบนนี้ แล้วแต่ ความสะดวกของเรา วันนี้เราก็ให้น้องนอนบนตัว เราก็เป็นทั้ง อาหารแล้วก็เป็นทั้งที่นอนให้แล้วนะคะ น้องนอนอาปากนิดนึงนะคะ หลับฝันดีเลยนะคะ ถ้าเราให้น้องนอนคว่ำไม่ได้นะ เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่ แต่ถ้าน้องนอนแบบนี้น้องก็จะไม่สะดุ้งไม่ผวา ก็เลยต้องให้น้องนอนแบบนี้นะคะ มันก็จะมีบางช่วงที่น้องจะแบบ ตกใจ น้องก็จะกอดไว้นะคะ มืออยู่อย่างนี้นะคะ ผ้าห่มก็มันเหมือนจะหนาแต่มัน ระบายอากาศได้ดี นอนนี้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปนอนบนที่นอนแล้ว ฝันดีตอนกลางวันนะคะ จุ๊บจุ๊บ เย่หลังจากที่น้องตื่นแล้วนะคะ เราก็ให้นมน้องไปแล้ว ในคอกของน้องนี้ อันนี้คือเด็กชายคนนี้กินอิ่มเรียบร้อย ดูมือเขาสิ เวลากินอิ่มเขาจะบิดแล้วมือเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ขออภัยในความเท้านะคะ คุณแม่นั่งให้นมน้องแบบนี้ เอ๊ะชูสองนิ้วแลบลิ้น เอ๊ะ อิ่มแล้วครับ กินไป2เต้าครับ อิ่มมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องจับน้องเลยนะคะ โอ้โห ดูมือดูมือ มีความน่าเอ็นดู อิ่มเกิน จะอ้วกแล้วครับเนี่ย <laughs> ทำไมแม่ให้ผมกินเยอะขนาดนี้ นี่เริ่มถีบๆแล้วแสดงว่าอยากจะเลอแล้วดูมือเขาเวลาให้นมมืออีกข้างหนึ่งเขาจะเอาไว้อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ เอาละเริ่มกระดุกกระดิกแล้ว ไป จับเรอกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ต้องทำงานแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าลูกอยากมาทำงานกับเราด้วย เราก็จะอุ้มลูกไว้แบบนี้แล้วเราก็นั่งทำงานนะคะ เราจะไม่ให้ลูกเห็นหน้าจอ แล้วก็หันหน้าเข้ามาทางนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีผ้ามาปิดไว้ คลุมไว้นิดนึงให้เขาไม่เห็นแสง เขาจะได้นอนหลับสบาย แต่ว่าเขาชอบนอนบนตัวแบบนี้ นอนคุดคู้ดุกดิกดุกดิกของเขา แล้วเขาก็จะดิ้นไปดิ้นมาดิ้นมาดิ้นไปนิดหน่อย แต่นอนแบบนี้เขาจะนอนได้นานขึ้น แล้วแต่วันบางวันแบบถ้าลูกค้าเยอะๆ ถ้าเราทำงานแล้วมีลูกค้าเข้าเยอะๆเนี่ย ก็จะให้มานอนบนนี้อย่างนี้ แล้วก็ทำงานไปด้วย เราก็จะมีไอเทมเสริมก็คือเป้อุ้ม เอาเขาใส่ในเป้อุ้มแล้วก็นอนอย่างนี้ได้ แต่ก็ทำงานก็อาจจะไม่ค่อยสะดวก แต่ก็ทำได้เนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:30 ซึ่งเขาเพิ่งหลับไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เลยให้เขาหลับต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวก็ปลุก เพราะว่าเขาต้องนอนอีกทีประมาณ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม แล้วก็นอนยาวไปถึงประมาณตีสองนะคะ แล้วก็ตีสองเขาอาจจะไม่ตื่นเอง แล้วก็จะปลุกมากินนมเปลี่ยนเพิด แล้วก็กล่อมนอนจนถึงประมาณแบบตีสามนิดๆ แล้วเขาก็จะหลับ หลับประมาณตีห้าครึ่ง หกโมงเขาก็จะตื่นมาใหม่ อันนี้ก็คือ เราเลี้ยงแบบนี้ แต่ว่ากลางวันเนี่ยเราก็จะปลุกบ่อยหน่อย แต่บางทีเราก็จะไม่ได้บอกว่าเราปลุกนะ เราให้กินนมนะ ก็ให้ดูบางส่วนว่าวันๆนึงเนี่ย เด็กตัวน้อยๆ คนนี้ทำอะไรบ้าง นอนหลับฝันดีเลย ถ้านอนบนตัวคุณแม่ เพราะว่าเมื่อกี้ค่ะ เราก็อุ้มกล่อมแล้วเราก็เอาไปนอนบนที่นอน เขาก็ตื่น นอนได้5นาทีเขาก็ตื่น2รอบ ก็เลยตัดสินใจเอามานอนบนตัว ก็เลยคือแบบ มีตื่นลืมตามาดูบ้าง แอบชำเลืองมองคุณแม่อยู่หรือเปล่า <laughs> ถ้าแม่ไม่อยู่ก็ร้องจากๆ ก็คือนอนบนที่นอนเขาตื่นมาเขาก็ไม่ร้องนะ แต่สักพักหนึ่งเขาก็จะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วก็จะเริ่มแบบร้องแหละ แต่ว่าตอนเนี้ย ถ้ามานอนเงี้ยเขาก็ชำเลืองมองถ้าเราอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่ร้อง มีผวา ถ้าเราอยู่กับเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอ๋อสบายใจนอนต่อได้ ก็คือเราไม่อยากให้นอนคว่ำเท่าไหร่ บนเบาะเนาะ ก็เลยให้มานอนตรงนี้ มันจะอบอุ่นกว่า อ่ะ ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้ให้น้องนอนก่อนนะ เดี๋ยวคุณแม่ทำงานก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มนะคะ เราก็ให้น้องกินนมแล้วก็ นอนกล่อมน้องนอน ตอนนี้น้องยังหลับไม่สนิท เห็นไหม เด็กก็จะมีช่วงเวลาหลับมาแบบเนี้ยประมาณ 20 นาที เราก็ต้องกล่อมให้เขาหลับสนิท พอเขาหลับสนิทแล้วเนี่ย เราถึงจะวางได้นะคะ ดูยังไงว่าเขาหลับสนิท มือเขาจะแบบ นี่
คลาย
คลาย ไม่ใช่แม่สีตางนะ แต่คลายนี่แต่กำได้ไหม อันนี้คือยังหลับไม่สนิท เดี๋ยวเราก็ต้องกล่อมต่อ โอเค นี่กล่อมให้ดู เอาเพลงด้วยไหม น้องชื่อน้องเคตา นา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  นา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  นานาชื่อเคตา นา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  นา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  แล้วก็จะกล่อมด้วยเพลงประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเพลงของน้องเคตะ แล้วก็จะเรียกชื่อเขาแล้วก็นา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  แล้วเขาก็จะหลับนี้ เพราะว่ากล่อมเพลงอื่นเคยกล่อม น้องเคตะมีลูกแมวเหมียวเขาไม่เอาเขาไม่ชอบแมวเหมียวเขาก็จะอื้ออย่างเงี้ย สะดุ้ง ต้องรอเขาหลับสนิทก่อน นะ หน้าตาก็น่ารักประมาณนี้ แต่ความแสบนี่ใช่ย่อยนะครับ บางวันก็ให้คนอื่นกล่อมได้ บางวันก็จะเอาแม่คนเดียว ดูหน้าเขาดิ ดูหน้าเขา นี่คือเขาสงบแหละ ยังหลับไม่สนิท มีลืมตากระปิบกระปิบ โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มเดี๋ยวเราก็กล่อมน้องนอนกันนะคะ และเดี๋ยวก็จะปลุกให้กินอีกประมาณสัก4 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วก็ตี 2แล้วก็ตอนเช้าเลย โอเค